สวัสดีครับ วิถีพงทอนครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีการปลูกกะหล่ำครับ กะหล่ำปลี ปลูกได้ทั้งปีครับ เดี๋ยวสิเป็นจั่งใดเราพาไปชมเลยครับ นี่แหละครับ อันนี้คือเบี้ยกะหล่ำปลีครับ ก่อนที่เราสิปลูกลงหลุมครับ เราก็ต้องทำการเพาะกล้ามันก่อน เพาะกล้าไว้ ว่าวิธีการปลูกเป็นจั่งใดเราไปสัมภาษณ์ย่าเลยครับ ย่า อันนี้เบี้ยเฮานี่กล้าไว้โดนปานใด จักมื้อแล้ว
เบี้ย
แม่น
โดนเติบอยู่ สิ 2 อาทิตย์พุ้นละ
เบี้ยก็สิประมาณ 2 อาทิตย์ ที่เฮาเพาะไว้นี่แม่นบ่ ที่เฮาเพาะไว้นี่แม่นบ่
อันนี้
บัดนี้
บัดนี้ปลูก เฮาปลูก เฮาปลูกมัน หาลางเทื่อกะหล่ำมันก็ 70 มื้อ มันก็ตุ้ม
70 มื้อ 2 เดือนกว่า
เพราะว่าปลูกเดือนนี้เฮาต้องขายเดือนมีนา นี่ที่แม่ปลูกอยู่นี่
ครับ
ขายมีนาฮอดสงกรานต์ คือเจ้าเอามาให้ข่อยน่ะ
เดือนนี้คือเดือน ตอนนี้คือมัน มื้อนี้วันที่ 14 มกราครับ เดือนมกรา
2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่า
นี่ นั่นแม่ปลูกได้อาทิตย์หนึ่งเด้ ซุมนั่น
วันนี้
เออ ปลูกได้ ปลูกไว้
ปลูกวันนี้เฮาใส่ ปลูกเป็นหลุมติ
ปลูกไว้
ปลูกเป็นหลุมแม่นบ่
ปลูกไว้ 2 มื้อ มื้อแลงที่สามเปิด บัดนี้ อันได้อีก 2 มื้อก็คั่วขุม เอาปุ๋ยเอาฝุ่นใส่
พาไปชมแหน่
ฮะ
พาไปชมแหน่
ไปชมก่อน
พาไปชม นี่ครับ ย่าเราสิ
อันนี้แม่ว่าสิได้พอ 400 บ่
พาไปชม อันนี้คือแปลงที่สองแม่นบ่ครับ แม่นบ่ย่า นี่ โอ้
ซุมนี้มัน
เราปลูกไว้เป็นหลุมเลยครับ
ปลูกไว้ ปลูก
นี่ครับ
ปลูก 2 มื้อ นี่ปลูก 2 มื้อ
อันนี้คือ
มื้อที่สองยามมื้อแลง ก็เปิด เปิดแล้วบัดได้อีก 2 มื้อ ก็มาคั่วขุม เอาปุ๋ยเอาฝุ่นใส่ แม่ใส่ปุ๋ยเมื่อวานนี่ นี่
อันนี้คือ ตอนเฮาเอาเบี้ยมาปลูกนี่ เฮาปลูกไว้ 2 มื้อแม่นบ่
ปลูกไว้ 2 มื้อ
ปลูกแบบนี้แม่นบ่
เออ นี่ปลูกจังซี่
นี่ครับ
นี่ อันนี้แม่สามมื้อวานนี่ นี่แม่ก็เลยปลูกไว้
นี่ อันนี้คือเอามาลงหลุม
บ่ให้มันบาดแดด
เอามาลงหลุม แล้วก็เอาหาผ้าสแลนนะครับ ปกไว้ 2 มื้อ บ่ให้แสงมา บ่ให้มันแบบเจอแดด 100 เปอร์เซ็นต์น่ะ มันยังบ่ติด เพราะว่ามันติดผ่านไป 2 มื้อแล้ว
นี่อีก
เฮายังเอาฝุ่นมาใส่ ฝุ่น นี่ ปุ๋ยคอก
จัก 3-4 มื้อย่าก็สิใส่ปุ๋ยอีก เอาปุ๋ยมาหยอดข้าง
ปุ๋ยมาลงทางข้างจั่งซี้ติ
นี่เทิงปลูก เทิงปลูก เทิงปลูกนี่ มันได้ 5 มื้อนี่ บ่ทันพออาทิตย์
นี่ครับ ทันได้พออาทิตย์ นี่ก็ยังเป็นเบี้ยน้อย 5 มื้อครับ
บัดนี้ก็ คันมันอันนี้ก็เอาฮอร์โมนเม็ดเขียวๆ มาฉีด กับอัน เอาอันเอ็มร้อยกับผงชูรสมาฉีด ให้มันขึ้น ให้มันงามไว้
เอ็มร้อยกับผงชูรส
เพราะว่ามันมาเกี่ยมฮากมันเด้ เอ็มร้อยกับผงชูรสมาเกี่ยมฮากมันเด้
เฮาใส่หลายบ่
บ่ ใส่พอประมาณ บ่
น้ำถังนี่ใส่หลายบ่
ส่ำเฮาใส่ตำ ใส่กระติกเจ้าซื้อมานั่น กระติกฉีดยาน่ะ
5 ลิตร
ติกฉีดยาอัน
ครับ ครับ
นั่นน่ะ เฮาใส่ส่ำเฮาใส่ตำบักหุ่งนี่ บัดนี้เอ็มร้อยก็ใส่เคิ่งช้อน
โอ้ ใส่บ่หลาย 5 ลิตร
ใส่บ่หลาย
5 ลิตรก็ประมาณเคิ่งช้อนชา แล้วก็เอ็มร้อยก็ประมาณ
นี่
ฝาหนึ่ง
มื้อนี้ อีก 4 มื้อ ย่าสิเอาปุ๋ยสูตร 15 กับยูเรียมาใส่
บำรุงมันติ บำรุงต้น บำรุงรากบ่
มื้อแลงนี่ย่าสิเอาอันฮอร์โมนนั่นสีแหล่ๆ มาฉีดก่อน เพราะว่าย่าบ่ทันได้ซื้อเอ็มร้อยมา ย่าว่ามันเป็นตางามอยู่นี่
งามงาม
ที่แม่ปลูกให้เจ้า ให้แม่เจ้านั่น มันขี้ดินทราย น้ำบ่ลงพื้น
ดินทราย ดินทรายกับดินอันนี้ ดินใดดี
อันนี้มันบ่แม่นดินทราย อันนี้มันดินทรายอยู่ มันยังแกมดินเหนียวนำนี่ แต่เบิ่งแม่สิเพียรเอา แม่
คือกะหล่ำนี่คือมันห่อเบิดปีแม่นบ่
เออ เพราะว่าได้อัน คันเฮาบำรุงดี มันก็ห่อไว คันอันนั้นมันบ่ห่อไวเด้ เพราะว่าน้ำบ่ทั่วมัน หดอยู่ เปียกอยู่แต่เทิงๆ มันบ่ลงไปฮากมัน
เป็นนำดินนำครับ
มันเป็นดินทราย เห็นบ่ แม่ปลูกขี้ดินเหนียวหม่องกองเฟียง งามเอเล่เอเล่ขึ้น มัน บัดนี้มันก็บ่ได้แล้ว
ใส่พาไปชมป่าแรกเนี่ย
ฮะ
พาไปชมป่าแรกเนี่ย ภาพ
ถ้าแม่สิมาปลูกกะหล่ำ
เนี่ยเราสิพา
นี่แม่สามเมื่อวานนี่แม่ปลูกไว้มันก็ซื่นนี่ แม่สามมันตาย
ครับ
อันนี้นั่นแหละ
สามมาปลูกไว้ครับ บ่ให้มันโดนแดดแบบ โดนแดดแฮง นี่สิพาไปเบิ่งป่าแรกครับ ป่าแรก ย่าลาวปลูกไว้
เพราะว่าเอาอยากได้สี่ห้าเบี้ยก็บ่มาอยู่นี่ เพิ่นจะไปใส่กระถาง
นี่ครับ อาณาจักร
นี่
นี่ครับ ป่าแรก
นี่เห็นบ่
อันนี้ได้จักมื้อแล้วครับ
นี่ปุ๋ยมันบ่พอนี่ มาเต่ามาใส่นี่ เจ้าเห็นบ่
นี่คือป่าแรกเป็น
นี่มัน
ป่าทดลอง
ธรรมดามันก็ต้องห่อบ่พร้อมกัน มันก็บ่ได้ขายพร้อมกันนะ ธรรมดา นี่ต้องมาเบิ่ง นี่ นี่ซุมนี่ ซุมในร่องนี่แม่ปลูกก่อนเด้นี่ ซุมนี่ นี่ปลูกก่อนซุมนี่
โอ้ งามๆ เลยครับ
อันนี้ก็ปลูกก่อน นี่แม่ลาแล้ว
งามเลย
นี่มันสิแน่นแล้วเด้นี่ ซุมนี่ ซุมนี่ นี่ ซุมนี่ปลูกก่อนเบิดนี่ นี่ ซุมนี่แม่ปลูกก่อนนี่ แม่ปลูกก่อนซุมนี่ ซุมนี่มันเป็นกะหล่ำ ซุมอันนี้ปลูกรุ่น มันเลยบ่มีปุ๋ย เอาปุ๋ยมาใส่ คันเอาซุมนี่ออก น้ำมันเปียกอยู่ มันเปียกขี้ดินทราย มันเลยบ่ลงไปหาฮากมัน มันเปียกแต่อยู่ทางเทิง นี่มันแน่น สมมติว่านี่ซุม คันซุมห่อใหญ่ๆ นี่ มีแต่ปลูกก่อนเบิด
โอ้ งามๆ เลยครับ
เออ บัดนี้ซุมนี่กะหล่ำปลูกรุ่นเด้นี่ โฮนรุ่นเด้นี่
มีสองรุ่น
มันเลยเปียก มันเปียกซื่อๆ มันหงนำใบนำหยังมัน
นี่ครับ
มันบ่ลงพื้น อันนี้ปลูกก่อน อันนี้ปลูกเถี่ยวรุ่น
เฮารักษายากบ่
บ่ รักษาแต่แมงบ้ง
รักษาแต่แมงบ้ง
นี่พ่อโตยาแมงบ้งขวดละ 200 มาฉีด บ่ทันอันนี้ นี่ คันมันตุ่มจังซี่นี่ คือเอาเอ็มร้อยกับผงชูรสมาฉีดกรอบดี หวาน
โอ้ ผงชูรส
เออ
กับเอ็มร้อย
เอ็มร้อย ผงชูรส คันบ่เอาเอ็มร้อยกับผงชูรสก็เอาน้ำยาล้างจาน
ซันไลต์
ซันไลต์ล้างถ้วย
เอามาฉีดเลย
เออ เอามาฉีดได้ บ่เป็นหยัง แล้วก็บ่มีพิษภัยหยัง น้ำยาล้างจานน่ะ มันกำลังจังสิเอามาฉีดเด้ ปาดออกสิแตกโพะ หวานเห็นบ่
มันสิเฮ็ด
ย่าเฮ็ดอยู่นั่น
กรอบให้หวาน ภูมิปัญญาครับ
ข้อปฏิบัติบ่มี
ปัญญาชาวบ้าน
มีแต่หดน้ำเอาปุ๋ยใส่ นี่ล่ะ หดน้ำ แม่ก็มาเพียร
โอ้ งามๆ เลยครับ
คันมดแดงส้น
อันนี้อายุเท่าใดนี่ย่า
คันมดแดงส้นก็บ่ได้เอายาฆ่าแมลงสิ คือ เอายาโคลิดอนผงมาโรยนำขวยมดแดงเลย
คือ นี่ กำจัดจากต้นตอเลย
ซื้อมาสองปุกแล้ว ของเอามา คอกตั๊กแตนให้เจ้า แม่ซื้อมาสองอันแล้ว นี่ บัดนี้สิได้เอาปุ๋ยมาใส่ซุมนี้ได้ล่ะ
จักมื้อแล้ว อายุเท่าใดแล้วนี่
เท่าใดแล้ววะ แม่ปลูกหลังพ่อใหญ่น้อยตายแม่ล่ะ
อันนี้ก็สิอยู่อายุประมาณ 2 เดือน 60 มื้อบ่
70 มื้อล่ะนี่ 70 มื้อ 70 กว่ามื้อนี่มันสิได้ตัดกะหล่ำ
อันนี้ก็ประมาณ
บัดนี้
70 กว่ามื้อแล้วครับ
เพียนบ่ได้ เพียนได้อยู่ น้ำเอาใส่ล้นล้นล้น แต่ว่ามันมาลงไปฮากมันขี้ดินทราย
สรุปก็คือ
คันขี้ดินเหนียวนี่โอเคเลย
ดินนี่มีส่วน
ฮะ
ดินนี่มีส่วน
เออ มันมีส่วนดินแน่น ดินไฮ่ นี่ดินไฮ่
อันนี้คือ
มันเป็นดินทราย แบบมันเลยจั่งใดล่ะ
มันแน่น
เฮาก็ต้องเพียรดีๆ นี่สิได้เอาปุ๋ยมาใส่เบิดเด้นี่ เอาปุ๋ยมาใส่ให้มันห่อ ห่อ ห่อ คอยขายไปเรื่อยๆ
นี่ครับ นี่แหละครับ วิธีการปลูกกะหล่ำปลีครับ คือ นี่ก็สรุปเลยก็คือ ตามที่ได้คุยกับย่าก็คือว่า หนึ่งก็คือ ดิน ดินนี่สำคัญ เพราะว่าเท่าที่ย่าลาวบอกว่าก็คือว่า ดินเหนียว ดินเหนียวนะครับ ที่ปลูกได้ดีกว่าพวกดินทราย ตามที่ลาวได้ปลูกมาคือว่าลาวว่า ดินทรายมันบ่ซุบน้ำ มันบ่อมน้ำ แล้วก็อาจสิแบบแร่ธาตุมันอาจสิบ่ดีเท่าดินเหนียว เพราะว่าลาวว่าปลูกดินทรายน่ะ ห่อครับ ห่อคือกัน เกิดคือกัน แต่ว่าการโตคือมันโตช้า โตช้ากว่าดินเหนียว จากที่ได้ถามย่า นี่ก็อายุประมาณ 70 กว่าวันละ นี่ก็ยังแบบห่อทันได้ดีเลย แต่ก็ห่อแล้ว อันนี้ก็สิอีกประมาณ 10 มื้อก็สิได้ทำการตัดครับ เพราะว่าตอนนี้มีออเดอร์สั่งมาแล้ว แต่ก็ยังเหลืออยู่เด้อครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้ครับ หรืออยากสอบถามความรู้ก็ทักกันมาได้ครับ เรื่องผักเรื่องหยังเดี๋ยวสิไปถามย่า เพราะว่าผมก็บ่ค่อยเก่งเรื่องนี้ปานใด แต่ก็ย่าลาวก็ปลูกมาแต่ใดเท่าใดครับ ภูมิปัญญาของผู้เฒ่า เพิ่นปลูกผักเฮ็ดสวนมาแต่ใดเท่าใด เพิ่นมีความรู้ในการปลูกผัก มีการบำรุงผักครับ แล้วก็คือ กะหล่ำนี่คือปลูกได้เบิดปีนะครับ ผู้ใดคิดว่ามันสิห่อแต่หน้าหนาว อันนี้คือปลูกได้เบิดปีครับ ห่อได้เบิดปี อากาศร้อนก็ห่อ อากาศร้อนก็ห่อคือกัน นี่ก็มกรา กุมภา มีนา ก็ห่อคือกันครับ ห่อเบิดปี นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบ สำหรับมื้อนี้วิถีพงทอนก็สิขอลาไปก่อน ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องด้วยครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ